มะระจิ๋วมะระขี้นก สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนอยู่พี่น้องค่ะป๊าดมาเด้อวันนี้พามากิน ตำซุปหน่อไม้ตำพะนะพี่น้องเออเป็นบาตำบกฮุง <laughs> ป้าพี่น้องเมืองตั้มเสนออันนี้แห้งค่ะ มะระจิ๋วมะระขี้นก เออได้มาจากตลาดค่ะคุณเจ้าค่ะเออ ขมคักก็อย่างนี้พี่น้อง <laughs> ฮ่า คือเป็นตาเมื่อยไทยเอื้อยสั่นป้าพี่น้องเขาจะได้กินข้าว ซักผ้าตากผ้าเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่จน สีคำถิ่ม เออ ข้าวเหนียวเหมือนกัน เป็นแบบติดมือในจังหน่อยเงี้ยๆ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ข้าวเหนียวบานเท่าพี่น้องอืมพี่น้องเอ้ย คา คาอ่อนมีทั้งแบบลวกแบบบ่ลวกเอามาลองมึง เถื่อแรกนะคะที่จะลองชิม ซุปหน่อไม้สวดถาดอันนี้เป็นหน่อไม้แบบว่า หน่อป่อมๆพี่น้องมันเป็นซุปหน่อยาวๆ ซึมคาก่อน กินมังได้มั้ยล่ะ เดี๋ยวพี่น้องใจเย็นๆ อันนี้ลวกก็ แซ่บอยู่ หิวข้าวแห้ง ลองกินน้ำมะลวกบ้าง อืมเอามาลวกกับแซ่บ ไม่ยังขึ้น โอ้ <laughs> เขาสิงวยนี่ มันเอ้ยมันขัวเขาขัว ก็เลยขัวง่าน้ำค่ะหน่อยนึง ใส่ง่าน้ำได้เพิ่นบอกกัน ง่าขาว มันก็เลยลองใส่บางหอมดีค่ะ ครั้งแรกนะคะพี่น้อง อ่ำคาคาลวก แซ่บอยู่ ผักหอม เฮ็ดเวียกจนลืมข้าวค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาเอ้าหิวข้าวตัวอยู่ว่ะ อืม <laughs> กินตั้งแต่ อืมแซ่บเนาะพี่น้องกินน้องขึ้นมาเมื่อวันหิวข้าว มันตั้งแซ่บ คุณนายมาเลเซียปะติ <laughs> มาผิดแล้วพี่น้อง มาผิดมาเล่แล้ว ผู้อื่นจะสัญญาย้ำยางอยู่ เป็นเจ้าของตื่นบอลขึ้นนะพี่น้องค่ะ เวียกจักอหย่างแน่กระดอกกระเดีย งั้นเขาเป็นคุณนายมาเลยอืม สามีเป้ปะ ไปเวียก ขอบคุณปีใหม่ขอบคุณวันเกิดขอบคุณนั่นขอบคุณนี่เขา เจ้าของวัดยังบ่มีหมู <laughs> เอ้ย วาสนาอีเบิ่น อืม วาสนาลีหูเนาะพี่น้อง <laughs> วาสนาลีหูอีเดินบุญ สดกับแซ่บปะมันหึ่น มันไม่ได้หึ่นแห้ง หึ่นแห้งเหรอ ไอ้แมวมีแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะวันจันทร์วันอังคารเห็นนะ อืม อืมสับ ตาย ลวกข่าเฮ็ดเส้น กินข้าวหมดติ๊บหนึ่ง ออกกำลังกายตามเบเบ้ สามคลิปสี่คลิปมื้อเช้าแปรตาย อืม จะได้เอาไปลวก อืม รู้บ่ว่าเรื่องหยัง ลืมหมกแตง อืมพี่น้อง คลิปยาว พี่น้องคำสุดท้ายแล้วมันจะไปนั่งกินผู้เดียว มันจะปิดคลิปซะก่อน ท่านจะอิ่มอยู่หิวข้าวแห้งป้าเถอะ อืม เสียดายไปลวกอันร้อนๆ อืม แซ่บแห้ง หิวข้าวกับพ่ออืม นั่นละ เว้าเรื่องผัวสู่ฟังค่าผัวไก่มาแต่ยินอืม ค่าเขาอ่ะมีวันเกิด วัน วาเลนไทน์ปีใหม่คือบ้านคือเมี่ยงเขา <laughs> นะคะคุณเจ้าค่ะป้าพี่น้องมันแซ่บแห้งมันหิวข้าว จนมันเมื่อยแบบแอแร่นะคะ อาจจะไปกินก้อนกับย่านนั่น ย่ามาถ่ายคลิปมันอิ่มเนาะมันสิบ่แซ่บนั่นล่ะแซ่บแห้งนะคะซุปหน่อไม้ย่างหน่อยนึงเดี๋ยวว่าสิไปนั่งกินต่อพี่น้องมันหิวท่านอิ่มเลยเนี่ย เขาเมื่อติ๊บไหมพี่น้อง <laughs> เขาสวดกองมัดเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะเหมือนนำเฮ็ดใส่อัน อันง่าขัวคือมันบอกนะคะรอบนี้เข้ากันคักหอมอืม